สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐินประจำปี 2565 เวลา 17:03 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร เดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรทอง ไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างในปี 2369 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระพิพิธโภคภูเบศรเป็นผู้บัญชาการกองทัพรักษาพระนครในคราวกบฏเจ้าอนุวงศ์ โดยทรงตั้งกองบัญชาการที่บริเวณวัดแหลม เมื่อเสร็จสิ้นการปราบกบฏ ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดแหลม ร่วมกับพระอนุชาและพระคณิษฐา ร่วมเจ้าจอมมารดาเดียวกัน4พระองค์ ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ได้พระราชทานนามว่า วัดเบญจบพิตรซึ่งมีความหมายว่าเป็นวัดของเจ้านาย5พระองค์ และเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างสวนดุสิตขึ้น ทรงทำผาติกรรม โดยรวมวัดดุสิตหรือวัดดุสิตาราม สถาปนาวัดขึ้นใหม่และพระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม อันหมายถึงวัดของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 5 โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เสนาบดีกระทรวงโยธาธิการออกแบบก่อสร้างพระอุโบสถและพระระเบียง เป็นสถาปัตยกรรม ศิลปะแบบไทยโบราณ ประดับด้วยหินอ่อนจากประเทศอิตาลี มีการวางแผนผังแยกสัดส่วนเป็นเขตพุทธาวาส สังฆาวาส และที่ธรณีสงฆ์สำหรับผู้อุปถากภิกษุสามเณรอยู่อาศัย ก่อสร้างแล้วเสร็จในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ปัจจุบันมีพระเทพกิติเวที ฉ่ำ ปุญญชโย เป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา 74 รูป สามเณร 13 รูป